โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม ys6 นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือแนวทางการอัพสกิลนะครับในคลาสอาชีพของ HUNTER นั่นเองอ่าก็เป็นอาชีพสุดท้ายนะครับ ก็ถึงคิวของตัวละครผมสักทีคุณผู้ชมดูด้านบนนะค่าพลังแทบไม่กระดิกเลยครับ อันนี้ผมพูดตามตรงว่าผมแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับในช่วงนี้เพราะว่าต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาชีพนี่แหละให้ครบนะ ซึ่งอาชีพผมเนี่ยเลือกเป็นอาชีพสุดท้ายเพราะว่าเอ่อ เอฟ ซี ส่ง ไอ ดี มาให้เนาะก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนว่างอะไรยังไงนะครับ ก็เลยรีบทำให้เสร็จครับอ่ะแต่สุดท้ายแล้วจริงๆนะสำหรับคลาสอาชีพ HUNTER นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้กันนะครับสำหรับคนที่สนใจเติมเกม
อ่ะ
ys หก นะ ทางเรามีร้าน Over Top Up ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ นอกจากนี้ทางร้านได้จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และมีบัญชีบริษัทรองรับในการโอน หากผู้ชมสนใจเติมเกมแล้วก็สามารถแอดไลน์หรือติดต่อทางเพจได้ที่ลิงก์ใต้ไลน์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับ เอ้ยลืมบอกไป ทางร้านมีเติมเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบเลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการจัดสกิลนะครับในคลาสอาชีพของ
ดูครับผม
HUNTER กันครับไปสำหรับคลาสอาชีพ HUNTER นะครับผมก็จะจัดไว้ไม่ใช่แบบ พี วี อี หรือว่า พี วี พี นะสำหรับ HUNTER เนี่ยค่อนข้างจะเล่นได้น้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราสามารถจัดเซตเดียวเนี่ยเล่นได้ทุกสนามเลยนะครับ อย่างเซตแรกที่ผมจัดไว้เนี่ยคือเซต Full Damage นะครับ สามารถเล่นได้ที่ป้อมนะ arena ในหมวดต่างๆอะไรก็ตามแต่นะครับ เล่นได้หมดเลยนะสำหรับสกิลที่ผมเลือกใช้นะครับ จะมีระดมยิงธนู แล้วก็ธนูไซโคลน แล้วก็ระบำลมนะครับ เป็น buff เพิ่ม damage ให้กับสกิลนั่นเอง ส่วนสกิลที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นฝนธนูเอลครับ เป็นสกิล เอ โอ อี นะครับสำหรับสกิลระดมธนูนะครับ ผมอัพไว้สัก สี่ ก่อน แล้วก็ passive ไว้สักหนึ่งครับ สกิลนี้ก็รีด damage ได้ไม่มาก แต่ก็ใช้เป็น damage ได้เหมือนกัน ในส่วนของธนูไซโคลนเนี่ย ค่อนข้างจะมี damage นะครับ สกิลนี้ผมอัพไว้สักหก passive ติดไว้สักสองนะครับ ก็เป็น damage เลยนะ ส่วนสกิลระบำลมครับ อันนี้ต้องอัพสุดเลยนะครับ เพราะว่าท่านี้จะเป็น buff นะครับทำให้สกิลระดมยิงธนู ธนูไซโคลน แล้วก็ฝนธนูเอลครับ แรงขึ้น เนี่ยเริ่มต้นก็คือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อัพสิบไปแล้วนะ ในส่วนของ passive เนี่ยก็จะได้หลบหลีกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องอัพขั้นต่อไปด้านล่างนี่นะอ่ะสำหรับอันนี้นะครับจะเป็นเลื่อนขั้นระบำเอลนะ ระบำลมเนี่ยเลื่อนขั้นเป็นระบำเอลนะครับ เพิ่มการขึ้นที่อ่า move speed เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเท่ากับพวกนินจานะ และในส่วนของ buff skill เนี่ยครับ จะเพิ่มเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เดิมทีตรงนี้เนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เพิ่มมาอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงมากนะ เท่ากับว่าสกิลที่เราเปิดใช้นี่คือแรงหมดเลยนะครับ ในส่วนของ passive สุดท้ายเนี่ยเราจะได้รับ damage นะครับน้อยลงนะครับก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งคนกับ monster นะครับก็คือมีความถึกขึ้นนิดนึงนะประมาณนี้ ในส่วนของ passive ติดตัวเจ็บสาหัสนะครับอันนี้ก็จะเพิ่ม damage ลมนะครับอันนี้คืออัพติดไว้สักหนึ่ง ส่วน passive ติดตัวสารกำเนิดนะครับอันนี้จะเป็นทุกการโจมตีเนี่ยจะฟื้นค่า mana นั่นเองนะครับประมาณนี้ก็คือติดไว้สักหนึ่งนั่นแหละ ส่วนการจัด skill นะครับผมก็จะจัดไว้ประมาณนี้คุณผู้ชมจะจัดตามผมก็ได้นะหรือจัดตามใจชอบก็ได้นะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไป test skill นะครับหรือว่า damage กับ monster แถวนี้กันนะครับผู้ชมไปครับผู้ชมเรามาถึง monster slime เป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับการ เล่น hunter นะครับแน่นอนว่าเราต้องรักษาระยะห่างเสมอนะไม่ว่าเราจะ trade skill ไปหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเน้นโจมตีธรรมดาอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด arena โหมดป้อมโหมด guild war นะครับธนูก็จะเป็นตัวที่อยู่แนวหลังนะครับคอยตอดอยู่ห่างๆนะ เริ่มต้นแล้วก็เปิด skill buff ก่อนเลยครับ
遊びはここまでよ。
อ่าแล้วเปิดด้วย
矢の雨よ。
skill ฝนเลย
切り開け。
อ่าประมาณนี้
竜巻が来るよ。当たって。行け。
สมมติว่า skill เราหมดแล้วเราก็ยิงธรรมดาไปครับ
どいて。おりゃー。
อ่ายิงธรรมดาเพราะว่าธนูมันยิงธรรมดาแรงอยู่แล้วนะและแถมเร็วด้วยนะครับ
ていやー。ていやー。
อ่า
矢の雨よ。
เป็นคลาสอาชีพที่ไม่ต้องพึ่ง skill มากนักว่างั้นเถิด
切り開け。竜巻が来るよ。どいて。えい。
อ่าแม้แค่นี้ก็แรงแล้วนะครับ
本気出すよ。どいて。竜巻が来るよ。どいて。それ、振りなさい。
อืมประมาณนี้ ในขณะที่เราเปิด buff เนี่ย skill ช่วงแรกๆนี่ก็คือแรงมากนะครับ
切り開け。
อ่าพอ skill หมดเราก็ยิงธรรมดาได้อยู่ดีนะ
どいて。行け。
อ่า ใครที่ไม่เคยเห็นธนูนะครับเล่นโหมดป้อมเนี่ยลองไปย้อนดูคลิปนะครับในช่องผมได้ อ่าใน
矢の雨よ。
ใน content นะครับหกเทคนิคนะครับพิชิต เอ็ม วี พี ในยุทธการป้อมนะผมก็จะใช้ ธนูนี่แหละนะครับในการพิชิต เอ็ม วี พี นะ
本気出すよ。風よ。どいて。行け。風よ。振りなさい。
สำหรับ combo ก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นสายที่สองนะครับสายที่สองเนี่ยจะเป็นสาย
ครับคุณผู้ชมสำหรับ
damage กึ่ง sup นะครับก็ใช้กับโหมดอะไรบ้าง พี วี อี นะผมมองว่าใช้กับ พี วี อี ได้อย่างเดียวนะครับก็คือการลง dungeon กับเพื่อนในกรณีที่เอ่อไม่มีพระอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอา hunter เนี้ยไปฮิวช่วยได้นะครับประมาณนี้แต่เนี้ยเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เหมาะเล่นกับคนนะครับเพราะว่าฮิวมันไม่ได้แรงเท่ากับ Priest นะอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราฮิวเนี่ยแล้วไปเล่นสู้กับคนเนี่ยผมมองว่ามันก็จะขาด damage อยู่ดีซึ่งมันไปได้ไม่สุดนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดเจอคนเนี่ยเล่นสาย full damage ดีกว่านะ ส่วน skill ที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะมีลมยิงธนู ธนูไซโคนพรกำเนิด แล้วก็น้ำพุชะตานะครับเอามาสองฮิวเลย ในส่วนของเราต้องมีธนูนะครับกับธนูไซโคนอัพไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อเอามาทำ damage เล็กน้อย ส่วนที่เราอัพเต็มเนี่ยคือพรกำเนิดนะครับเอามา heal เพื่อนนะในส่วน passive นี่ก็จะได้โล่ด้วยนะครับ ส่วนพุชตาเนี่ยก็อัพสิบเลย passive ก็อัพห้าครับเพื่อให้มัน heal แรงขึ้นไอ้ท่านี้อย่างที่รู้กันนะครับก็คือมันใช้ cooldown สองวิซึ่งมันเปลือง mana มากก็คือมัน heal ได้บ่อยจริงนะแต่มันเปลือง mana ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องอัพ passive นี้นะครับติดตัวสารกำเนิดทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยจะฟื้น mana นะครับก็ธนูเนี่ยมันยิงได้อยู่แล้วเนาะเวลาเราโจมตีธรรมดาเนี้ยมันก็จะเด้ง mana ได้ดีขึ้นด้วยครับอันนี้อัพไปห้าเลยนะถ้าเกิดเราอยาก heal เร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของ passive ติดตัวเจ็บสาหัสเนี่ยก็คือเพิ่ม damage ลมอันนี้อัพสักหนึ่งก็พอครับที่เหลือ skill damage เราไม่ใช้เลย อ่าอันนี้คือในกรณีที่เราเป็นเอ่อพระรองแล้วกันนะใช้คำว่าพระรอง <laughs> ไม่ใช่พระแท้เออเป็นพระรองแล้วกันนะเป็นสายโจมตีกึ่ง sup นั่นเองนะครับส่วนใครอยากจะเปลี่ยน skill เช่นเอ้ยผมอยากมี damage มากขึ้นคุณก็ตัด skill นี้ไปก็ได้ครับน้ำพุชะตา แล้วก็เอา skill นี้มาใช้ฝนธนูเอลเพื่อทำ damage เพิ่มเติมนะครับประมาณนี้ส่วน buff ไม่ต้องเอามาเพราะว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอา buff มาเนี่ย skill โจมตีครับเราควรมีทั้งสาม skill ถึงจะคุ้มนะก็ประมาณนี้ ส่วนการจัด skill นะครับก็ประมาณนี้ครับผู้ชมจัดตามใจชอบก็ได้นะ อ่ะที่เดิมครับที่ test skill นะครับกับนอนสลามนะ ไม่มีอะไรมากครับผู้ชม
風よ、どいて。
ก็มีแค่ skill สอง skill โจมตี
切り開け、当たって。
อ่าเวลาเพื่อนเดือดร้อนก็แค่ heal นะครับ
アルマ様、
แค่นั้นเอง
私の祈り。どいて、切り開け、どいて、
อืมเรียกว่าเป็นพระรองแล้วกันนะ
どいて。竜巻が来るよ。
<laughs> สายพระรอง
ていやー、おりゃー、
แต่ถามว่า heal แรงมันก็ heal แรงนะครับ
どいて、
เออผมว่ามันแรงนะ มันขึ้นอยู่กับ damage เราด้วยแหละถ้ายิ่งอ่า
切り開け、
damage เวทเราสูงนะครับ
どいて、
มันก็ heal แรงนะครับ
へい、どいて。直してあげる。敵を葬り去るわ。
อ่ะสำหรับสายพระรองก็ประมาณนี้นะครับผู้ชมบ้างครับผู้ชมสำหรับแนวทางการจัด skill ในคลาสอาชีพของ HUNTER นะหลักๆก็จะเป็นสองสายที่ผมจัดไว้นะครับก็คือสาย full damage นะครับแล้วก็สายโจมตีกึ่ง sup นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะ ส่วนในคลาส HUNTER เนี่ยเป็นอาชีพเดียวนะครับที่เน้นการโจมตีธรรมดาด้วยเพราะว่ามันโจมตีเร็วมากๆเลยนะครับ อ่ะหากใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะจุ๊บๆจ้า